คนไม่ไหว
ได้แล้ว
แล้วก็เขาโอเค แต่ว่าไม่รู้ว่าไหวไม่ไหวเท่าไหร่แหละ แต่รู้แค่ว่าใจสู้
เราก็มาแล้ว แต่เราก็มาแล้ว
แล้วก็มาแล้ววันนี้คือเสียงคือไม่ไหวแล้วเพราะว่า
เหนื่อย
ใช่ เพราะว่ามาหลายคืนแต่คือหนูตั้งใจมาจริงๆ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนรู้ว่า การแสดงในวันนี้คือมันเต็มที่แล้วก็อยากจะ
เต็มที่มากๆ
มอบให้ความสุขกับทุกๆคนจริง ๆ ค่ะ ขอ
ขอเสียงปรบมือกับแอนอลีหน่อย
คน หนูจะจดจำ แบบนี้ตลอดไปครั้งหนึ่งในชีวิต
เดี๋ยว ได้ได้
ครั้งหนึ่งในชีวิตคือหนูโชคดีมากๆที่ได้เจอกับทุกคนนะคะ
เออ
แล้วก็อยากจะให้ทุกคนสนับสนุนหนูตลอดไป แอนก็ยังคือแอนนะคะ
ได้แล้ว
ไม่ได้เปลี่ยนไปที่ไหน ใช่ แอนก็ยังคือแอน
แอนก็ยังคือแอน
ใช่
ผลงานเพลงทุกช่องทางที่ติดตามอรดีได้ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook แฟนเพจแอนอรดีนะครับ YouTube กับแอนอรดี TikTok หรือว่า ไอ จี ฝากติดตามแอนอรดีด้วยแล้วกันนะครับ ขอเสียงคนนักแอนอรดีนะครับผม
อาจารย์ ศรีสะเกษน่ารักขนาดนี้ขออนุญาตส่งอีกหนึ่งผลงานเพลงส่งท้ายได้ไหม คือ
ไม่ลองก็ไม่ได้อ่ะ
ไม่ร้องไม่ได้